ที่จะให้ของขวัญมีทูเนี่ย พี่บิ๊กบอกยัง
ของขวัญอะไรปีใหม่เหรอ
เออใช่
ยังไม่บอกเลย
เหรอเอ้าตายละ
ให้ทำอะไรนะ
list รายชื่อให้หน่อยว่า ไบร์ทอยากให้แบบของขวัญปีใหม่ให้ให้ใครยังไงบ้างจะได้เตรียมให้
กุ๊ก ฉันไม่ตัดนะเลย หน้าเต็มเต็ม อะไร ก็หน้ากุ๊กเต็มเต็มรูปคู่วันนี้
ปลุกไป
จริง
ไม่เอากล้องบัง
บังหน้าตลอด
เอากล้องบังหน้า เอาก็ถ่ายกล้องหน้า
รู้แล้วรู้แล้ว
มันเป็นช่วงกล้องหน้ามันก็เลยได้กล้องไปด้วย
ใส่แว่นรอไปอีก
มันปิดไปครึ่งหน้าแล้ว
เออ
ไว้ขอลูกเดียวเลยนะ
ติดตาไง
ไม่มืด
เปลี่ยนท่าหน่อยครับ สวรรค์ปัญหาเหรอ
สวรรค์
แมนยูแพ้
ถ้าแมนยูแท้
ไม่ถ้าแมนยูชนะมีนะแต่รู้สึกไม่เต็มใจจะให้ชนะ
ถ้าแมนยูแพ้เมื่อกี้
พี่ทำแมนยู
นี่คือแบลหรือเป็ด นี่คือแบลหรือเซ็งเป็ด แมนยูแพ้
ไม่ทัน
ขอเกียร์ลูกหนึ่งเป็นเกียร์
แอดมินลังนกอ่ะไหนบอกว่าจะขอใบ
โอ้โหนี่เหรอ
แกมาบอกเองสิ เขาจะขอคู่คู่
มันคือเธออะไร ผมยาวนะจัดยากอย่างนี้
ข้างหลังดูแบนด้วย
เราจะปัดได้ ดูดิ
ถ้านั่นก็ได้แต่เล็มๆใช่ไหม
ไม่ออกงานเป็นวันพัก ก็เลยทำตรงนี้
เมื่อวานไง
เราออกงานก่อนกลับมาฝั่งนึง
อะไรนะ
อ๋อถ้าออกงานต้องปัดผมอีกข้างหนึ่ง
อ้าวได้รูปเดียว
อะไรอะไรรูป
เยอะ เอ๊ะค้าง
หนึ่งจากแบบ
จริงๆมีรูปนั้นในกระเป๋า
รถมาปะได้ยินเสียง
เปล่าเปล่า
จริง เราหลบทันไงแต่ไม่ไม่รู้
พี่โชครักน้องมาก
รักน้องมากเลยนะ
ถ่ายรูปอยู่นู้นตัว
พี่สู้
แก้ตัวด้วย
แก้ตัว
พอดีมืออ่ะ คิดดูนี่
ที่วางกล้อง
จริงๆชอบไว้เวลามองลอดแว่น ชอบไว้เวลามองลอดแว่น
ชอบเวลามองลอดแว่น
อันนี้คือมัน
เหมือนอาแปะ
ไม่เจอพี่ยาตั้งนานแล้ว
ไบร์ทไบร์ทมองให้พี่ยารูปนึง
อย่าเล็งไม่ได้
นิ่งๆนาน
นิ่งๆนานๆมั่ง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 เอาเอาเอา I love you ด้วย
รัวเลยรัวเลยพี่โชค
ใคร รัวขนาดนั้น
จะรัวขนาดนั้นจะลงให้หมดนะ
อ่ะบาย
ถ้าลงไม่หมดจะจิกให้
ๆเดือนหนึ่งอะ
พี่โชคจะบอกว่าภาพมันเบลอ
เดือนหนึ่งอะ
นะ
พี่โชคลงอีกเดือนหนึ่ง
โจ้เหรอ
โอ้
ดีเลเวอร์
ดีเลยเวอร์
สมน้ำหน้า
พี่โชคเดลิเวอร์พี่โชคได้ฉาย
ไอดอลของ
โชคเดลิเวอร์
โชคดีลิเวอร์
ดีเลเวอร์
ไม่ใช่เดลิเวอร์
เด
ดีเลเวอร์
ดีเลเวอร์
เป็นคนสอนกูว่าห้ามกดชัตเตอร์รัว
อ๋อดีเลเวอร์ฉายา
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวขึ้นเห็นรูป เดี๋ยวขึ้นเห็นรูป
นี่
รูปเดียวพี่โชค
เอายางคู่เอายาง
มีก็พูดความจริงตลอด
ฮะ